สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ นายจามีดีมอนนะครับ ประธานและ CEO ของ JP Morgan Chase นะครับ ได้ออกโรงมาเตือนธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ ว่าการลดงบดุลนะครับของเฟดนะฮะอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกได้ว่า disruptive นะครับ หรือว่าความปั่นป่วนของตลาดก็ได้นะครับ เพราะว่านักลงทุน หรือว่านะครับสถาบันการเงินต่างๆทั้งหลายยังไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อนนะครับ ยังไม่เคยเจอ QE นะครับในช่วงที่เฟดทำมาก่อน และในขณะนี้เนี่ยเฟดกำลังที่จะลด QE ด้วยนะครับ มันจะนำไปสู่อะไรเนี่ยยังไม่มีใครรู้ ใครบอกว่าตัวเองรู้ก็เชื่อกันไป แต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเองสายตาทุกคนจึงจับต้องไปที่นางเจเน็ตเยเลนประธานของเฟดว่าจะให้ถ้อยแถลงต่อคณะกรรมาธิการของรัฐสภาอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมาธิการเนี่ยต้องการที่จะรู้รายละเอียดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง timing จังหวะเวลาที่เฟดจะปรับลดงบดุลของตัวเองจาก 4.5 ล้านล้านมาสู่ระดับปกติอย่างไรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าเกิดวิกฤตเนี่ยงบดุลของเฟดอยู่ที่ 9 แสนล้านเอง ตอนนี้อยู่ที่ 4.5 ล้านล้าน ถ้าจะลดลงไปแล้วผลกระทบจะเป็นอย่างไร ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ